สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิลค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิล์มนะคะ ก็มีตัวพวงกุญแจโปเกมอนนะคะ มารีวิวค่ะในคอลเลกชันวันฮาโลวีนนะคะ
โอ้โปเกมอน
ใช่แล้วฟิล์มฟิล์มนะคะ ก็มีครบคอลเลกชันเลยนะคะ ทั้งหมดห้าแบบนะคะนี่
ค่ะ ห้าแบบ
เดี๋ยวจะแบบให้ดูคร่าวๆก่อนนะก็จะเป็นตัวปิกาจูหมดเลยนะคะแล้วก็จะอยู่ในแบบ
แต่ว่าใส่เสื้อไม่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าคอลเลกชันนี้มีห้าแบบแล้วก็จะไม่ซ้ำกันเลยนะคะห้าแบบนี้
ค่ะ
ตัวพวงกุญแจนะคะ ก็จะอยู่ในกาชาปองนะคะ แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะน้องฟิวว่าในคอลเลกชันนี้มีแบบไหนบ้าง
โอ้ตื่นไม่เก่า
นี่ วางไว้ข้างๆอุ้ย
กระเด็น
ยังไม่ตายนะคะ
ใช่กำลังจะพูดเลย
นี่
อ้านี่เห็นได้แบบที่เท่าไหร่
อ่ะน้องฟิวแกะแกะอันนี้ก่อนแกะได้เปล่า
จะ เออ
เดี๋ยวมาดูตัวแคตตาล็อกก่อนนะคะ ก็จะมีห้าแบบ แบบที่ได้ก็น่าจะเป็น
อันนี้
แบบแรกใช่ไหมน้องฟิว
เออเออ
ก็จะเป็นแบบนี้
เออเหมือนลูกอมเลยอะถุงเนี้ย
อ่ะพี่ว่าน้องฟิวโชว์เดี๋ยวพี่แกะ
<laughs>
นี่นะคะ ตัวแรกที่ฟิล์มฟิวได้มาค่ะ เป็นปิกาจูพ่อมดนะคะ มีไม้กระทาด้วยใช่ไหมน้องฟิว
นี่ค่ะไม่กระทา
แล้วก็จะมีเหมือนเป็นตัว tag ด้วยนี่
ใช่
ในคอลเลกชันนะคะ ก็มีทั้งหมด
ห้าแบบค่ะ
นี่นะคะก็คือแบบที่หนึ่ง เดี๋ยวขอแกะให้ครบห้าฟองแล้วก็มาดูแบบใกล้ๆกันทีละตัวเลยนะ
ค่ะ
แกะทางนี้
โอ
แกะง่ายมาก
้ อะดึง
ได้เป็นตัว หัวฟักทอง
หัวฟักทองแต่หน้าปิกาจู
ใช่เพราะเขาใส่หัวฟักนี่ไงแบบที่สองพอดีเลย
พันน้องฟิวเลี้ยงไว้ไง
นี่นะคะน้องฟิวได้เป็นแบบที่สองนี่นะคะแบบที่สอง
อะดึง
แท็กก็จะเหมือนเดิมนะ
พี่ฟิล์มตัวปกคอเขาเป็นใบใบฟักทองเออ
ฟักทองกับหัว
เหมือนฟักทองกินปิกาจูตรงหัวเออ
เออ นี่นะแต่สวยนะคะ ตัวที่สองก็น่ารักมากเลยนะ
ตัวหูสีชี้โดขึ้นมาแทงฟักทองตึ้ง
แท่ง นี่นะคะก็คือปิกาจูนะคะในคอลเลกชันวันฮาโลวีน
ค่ะฮาโลวีนที่จะถึงนี้นะ
ใช่เพราะใกล้เดือนตุลาแล้ว เดี๋ยวมาแกะฟองที่สามกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า อุ้ยหักยังนะ ออกมาเป็นสีม่วง
อ่ะสีม่วงสีม่วงสีม่วงเป็นแบบที่สาม
วิน่าดูโหดมาก นี่นะคะที่ได้มา ตัวนี้นะคะก็จะใส่เป็นเสื้อคลุมสีม่วงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงหัวนะคะ จะมีเหมือนแบบเป็นของตกแต่งใช่ไหมน้องฟิวเป็น
ค่ะฟักทอง
ใช่ เดี๋ยวมาแกะฟองที่สี่กันเลยค่ะ
นี่ พี่ฟิล์มตักค่ะ อันนี้เหมือนน่าจะเป็นเสื้ออะไรอะ
อุ้ยอันนี้น่าจะคู่กับตัวหัวฟักทองมาน้องฟิว
ตัวที่น้องฟิวแกะมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
นี่นะคะ สวยมากเลยนะ น่ารักด้วย เดี๋ยวมาแกะฟองสุดท้ายกันเลยค่ะ
ค่ะ
ฟองสุดท้ายสวยมาก ตัวใหญ่ด้วย
ค่ะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเตอ
อ่ะน้องฟิวเก็บตัวนี้ เดี๋ยวจะมาแกะฟองสุดท้ายกันเลยค่ะ
ค่ะ
แกะแล้ว
อืมอ้า ตัวใหญ่เบ้อเร่อเตอ
ตัวไม่ได้ใหญ่น้องฟิวตัวเล็กกว่าตัวอื่นเลย
ใช่ <laughs> ตัวฟักทองน่าจะเป็นแบบมีอะไรอะหูปิกาจู
ฟักทองมาแบบใหม่นะคะ สวยนะตัวนี้คือแบบอุ๊ยฟักทองอะไรเนี่ย
ฟักทองฟักทองฟักทอง
ที่จริงฟักทองมันจะแบบหน้าดุๆใช่ไหมน้องฟิว
ใช่
อันนี้หน้าปิกาจู
ใช่ยิ้มมีจมูกเหมือนปิกาจูด้วย
ในคอลเลคชันพวงกุญแจของปิกาจูนะคะ ก็จะมีทั้งหมดห้าแบบนะคะ
ค่ะ
นี่ในวันฮาโลวีน
ฮาโลวีน
นี่ทั้งห้าแบบก็จะอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่ด้วย น่าจะใช่
อันนี้นะคะ rare item ค่ะ
ไม่มีใครหาได้
นี่นะคะก็คือคอลเลคชันพวงกุญแจปิกาจูนะคะ ในวันฮาโลวีนค่ะ
นี่นะคะเป็นทั้งหมดห้าแบบค่ะ
ใช่ค่ะ น่ารักทุกตัวเลยนะคะ
นี่นะคะคือปิกาจูตัวแรกค่ะ ก็จะใส่เสื้อเป็นฟักทองนะคะ เป็นสีส้ม ข้างบนน่าจะเป็นของตกแต่งนะคะ ก็เป็นหัวฟักทองค่ะ ตัวที่สองนะคะ ก็จะใส่เสื้อสีม่วงค่ะ แล้วก็มีของตกแต่งเหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ใส่เสื้อเหมือนพ่อมดเลยค่ะ นี่นะคะ มีหมวกด้วย แล้วก็มีกระทะพิเศษ
พี่ว่าน่าจะเป็นแม่มดนะน้องฟิว
พ่อมดปิกาจูเป็นผู้ชาย
อ่ะก็ได้ค่ะ ตัวที่สี่นะคะ
<laughs>
ก็จะเป็นปิกาจูนะคะ อยู่ในฟักทองค่ะ แล้วฟักทองนะคะ ก็จะเป็นทรงเหมือนหัวปิกาจูใช่น้องฟิว
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็หน้ายิ้มเนี่ยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ห้าค่ะ หัวเขาก็จะอยู่ในฟักทอง
โอ้
นี่หน้ายิ้มด้วยน่ารักเหมือนกันนะคะ
ฟักทอง
ตัวนี้
น่ายิ้ม
เอ้ยน่ารักมากเลย น้องฟิวลองเอาตัวแรกกับตัวสุดท้ายมารวมร่างกันสิ
เดี๋ยวกลายเป็นสองตัวนี้รวมร่างกันจึกไอ้ดึง รวมร่างเรียบร้อยแล้วรวมร่าง
เกี่ยวไหม ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ และตอนนี้นะคะฟิวฟิวก็ได้พวงกุญแจคอลเลกชันนะคะ ของปิกาจูเป็นวันฮาโลวีนมาสะสมแล้วใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ ก็น่ารักมากเลยนะ ดูสิ
ใช่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้วด้วย ก็ได้ของนะคะ
ค่ะ
มาเก็บสะสมกันแล้วนะคะ ให้เพื่อนได้ดูกันด้วย
นี่ค่ะ
นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมใหม่ๆของฟิล์มฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย